วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆสักเมนูหนึ่งเรามาทำฉู่ฉี่ปลาทับทิมครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทานและก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็ Aqua Shop ครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน วันนี้มีเมนูแกงกะทิอร่อยๆเข้มข้นเข้มข้นมาฝากกันสักครู่เดียวครับ คำว่าฉู่ฉี่ตามพจนานุกรมไทยนะครับบอกว่าเป็นแกงคั่วชนิดหนึ่งมีน้ำแกงข้นๆนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีน้ำแกงเขาก็จะเรียกว่าฉู่ฉี่แห้งนะครับก็จะใช้น้ำกะทิข้นๆมาทำอาหารกันทีนี้สำหรับฉู่ฉี่ที่เป็นน้ำกะทิข้นๆกับพะแนงต่างกันยังไงสำหรับสองอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะคล้ายกันเลยเพราะว่าใช้กะทิแล้วก็ใช้พริกแกงเหมือนกันนะครับอย่างเดียวที่แตกต่างกันเลยก็คือในตัวของพะแนงเนี่ยจะมีเครื่องเทศอยู่ด้วยนะครับเครื่องเทศประเภทว่าเม็ดผักชีหรือยี่หร่าพวกนี้ซึ่งก็จะให้กลิ่นของกลิ่นหอมของเครื่องเทศอบอวนอีกแบบหนึ่งฉู่ฉี่จะไม่ได้มีพวกนั้นนะครับฉู่ฉี่จะมีแค่รสเผ็ดของพริกรสเค็มของน้ำปลาแล้วก็รสหวานของน้ำปลาเท่านั้นเอง ไม่ใช่น้ำปลาสิรสหวานของน้ำตาลปี๊บนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างนี้สำหรับฉู่ฉี่ของเราก็จะทำกันง่ายๆวิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆอีกสักเมนูหนึ่งเรามาทำฉู่ฉี่ปลาทับทิมครับ เรามาเริ่มดูองค์ประกอบกันเลยนะครับเริ่มกันตั้งแต่ตัว เนื้อปลาทับทิมครับเนื้อปลาทับทิมหนึ่งตัวเช่นเดิมตรงนี้เหลือแต่ตัวนะครับแล้วก็หางส่วนหัวตัดไปก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ได้ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตรงนี้สาเหตุที่ทำมาแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ตัดเป็นเนื้อนะครับแบบทุกครั้งก็เพราะว่าวันนี้เราจะเนื้อปลาไปคั่วนะครับในกระทะไปรวนกับกะทินะครับกับพริกเพราะฉะนั้นเนื้อปลาก็จะไม่คงตัวถ้าหากว่าไม่มีกระดูกอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราตัดแบบนี้เพื่อที่ว่าตัวเนื้อปลาจะได้คงรูปอยู่ได้นะครับถ้าหากว่าแล่เป็นชิ้นๆแบบคราวที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ทอดนะครับเอาไปลงกระทะเลยเนื้อปลาอาจจะเละได้เพราะฉะนั้นแบบนี้จะทำให้ตัวเนื้อปลาสวยกว่านะครับเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในส่วนประกอบต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของพริกแกงและก็น้ำกะทิต่างๆนะครับเราเริ่มกันที่ตัวน้ำกะทิเลยครับน้ำกะทินี้ใช้น้ำกะทิกล่องได้เลยนะครับหนึ่งกล่องก็เปิดมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไว้ได้เลยซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆนะครับในช่วงแรกอาจจะใส่สักนิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยใส่เพิ่มเข้าไปนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือตัว พริกแกงเผ็ดครับสำหรับพริกแกงเผ็ดนี้ตอนนี้ใช้ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพริกแกงเผ็ดนี้ซื้อตรงจากตลาดเลยเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าแม่ค้าแต่ละเจ้ามีความเผ็ดมากน้อยแค่ไหนเราต้องคุ้นเคยกับเขานิดนึงนะครับว่าถ้าหากว่าเผ็ดมากเราก็ใส่น้อยหน่อยแต่ถ้าหากว่าเผ็ดไม่มากอาจจะใส่เยอะหน่อยนะครับอย่างเจ้านี้ที่ผมซื้อคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดีเขาทำพริกเผ็ดมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมใช้แค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนใต้แล้วก็ชอบทำน้ำพริกที่เผ็ดๆน่าดูเลยทีเดียวอีกอันนึงก็คือตัวน้ำตาลปี๊บครับน้ำตาลปี๊บนี่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะสำหรับรสชาติของฉู่ฉี่ก็มีสามอย่างหลักๆนะครับมีเผ็ดมีเค็มแล้วก็มีหวานนะครับส่วนใครจะชอบแบบไหนเป็นรสชาตินำนั้นก็ลองเขียนมาคุยกันได้นะครับว่าใครชอบแบบไหนส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบที่จะเป็นให้ทั้งสามรสชาติกลมกล่อมกันพอดีพอดีไม่หวานมากเกินไปและก็ไม่เผ็ดมากเกินไปนะครับหวานมากไปก็เลี่ยนเผ็ดมากเกินไปก็ทานไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่รสชาติความชอบของแต่ละบุคคลเขียนมาคุยกันได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เราจะไว้สำหรับปรุงหรือว่าสำหรับตกแต่งช่วงท้ายก็มีใบมะกรูดครับใบมะกรูดแล้วก็ซอยเป็นใบเล็กๆแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้าซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็จะมาช่วยตกแต่งจานให้สวยงามและก็น่ากินยิ่งขึ้นเมื่อเราได้ของทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะแต่ก็เคี่ยวน้ำกะทิกันเลยครับ เมื่อกระทะเริ่มอุ่นแล้วก็ใส่น้ำกะทิกันได้เลยครับครั้งแรกก็ใส่ไปประมาณสักครึ่งถ้วยก่อนแล้วกันเพื่อที่ว่าเดี๋ยวต่อไปจะได้ยังมีน้ำกะทิคอยเติมเข้าไปเรื่อยๆหากว่าตัวพริกแกงหรือว่าน้ำกะทิของเราเริ่มแห้งเกินไป เมื่อใส่น้ำกะทิไปเรียบร้อยแล้วก็คอยคนกระทะไปเรื่อยๆรอให้น้ำกะทิเดือดสักนิดนึงแล้วก็ตามด้วยพริกแกงแดงครับ หลังจากนั้นเราก็พยายามคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับเพื่อให้กะทิแล้วก็ตัวพริกแกงเข้ากันอย่างดี เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเราเริ่มปรุงรสกันเลยครับเอาเริ่มกันที่ตัวน้ำตาลปี๊บก่อนเลย เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วตามด้วยน้ำปลาเลยครับ ตามด้วยน้ำกะทิอีกสักนิดนึงครับเพื่อไม่ให้ตัวกระทะแห้งเกินไป สำหรับเนื้อปลานะครับเราควรจะใส่เกลือสักเล็กน้อยครับเพื่อลดความคาวของเนื้อปลา ผมก็ถือโอกาส โรยเกลือนะครับสักเล็กน้อยตรงนี้ เมื่อเห็นว่ากะทิในกระทะเริ่มเดือดแล้วก็วางเนื้อปลาได้เลยครับ หลังจากที่ใส่เนื้อปลาไปเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เนื้อปลาค่อยๆโดนความร้อนในกระทะนะครับทำให้เนื้อปลาสุกขึ้นมาเรื่อยๆและเดี๋ยวสักพักหนึ่งเมื่อเนื้อปลาสุกด้านหนึ่งแล้วเราค่อยพลิกอีกด้านหนึ่งเพื่อให้ได้เนื้อปลาที่สุกทั้งสองด้านครับ สำหรับเนื้อปลานะครับเป็นเนื้อสัตว์ที่สุกไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ความร้อนก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ความร้อนแรงมากเกินไปใส่ในกระทะไว้ตอนนี้ไม่ต้องใช้ความร้อนสูงสุดก็ได้นะครับใช้ความร้อนกลางๆค่อนข้างสูงก็พอแล้วก็ปล่อยให้เนื้อปลาเคี่ยวอยู่ในน้ำกะทิไปเรื่อยๆในใช้เวลาสักประมาณห้านาทีก็น่าจะสุกเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆดูเนื้อปลาไปนะครับอย่าให้เนื้อปลาเละเกินไปเพราะว่าถ้าหากว่าเนื้อปลาเละเกินไปเดี๋ยวก็อาจจะไม่อร่อยนะครับเพราะฉะนั้นปล่อยให้สุกไปสักประมาณนึงแล้วก็น่าจะเอาขึ้นจากกระทะได้เลยครับ เมื่อตักใส่จานเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาแต่งหน้าอีกเล็กน้อยเติมน้ำฉู่ฉี่ที่เหลือในกระทะลงไปบนปลาได้เลยครับ หลังจากนั้นราดด้วยน้ำกะทิอีกเล็กน้อย แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดซอยครับ พริกแดงชี้ฟ้า แล้วก็วางใบขึ้นช่ายเพื่อความสวยงามครับ และแถมท้ายด้วยพริกแดงชี้ฟ้าอีกสักหนึ่งลูกครับเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ฉู่ฉี่ปลาทับทิมครับ ฉู่ฉี่มีทั้งรสเค็มรสเผ็ดแล้วก็รสหวานครับใครชอบแบบไหนเขียนมาคุยกันได้อยากทราบเหมือนกันว่าฉู่ฉี่แต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับหวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยชอบหรือไม่ชอบยังไงเขียนคอมเมนต์ติชมแนะนำรายการกันได้และที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบคุณ ป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆแล้วก็พันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทย ไว้เลี้ยงไว้ทำอาชีพกันนะครับ สำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีอย่าลืมนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย แล้วพบกันใหม่ครับลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ